Inside this very box
กูก็เลยกูสามารถ มี permission ไปโรงเรียนทุกวันเลยนะวันนี้ไปเที่ยวโรงเรียน
is the most secrety secret in all of secretdom.
ถ้าไอติว
And I am its sole witness, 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 Secret box.
อยู่เชียงรายบินได้อะเอาง่ายๆคือกูมี permission ไปเที่ยวโรงเรียนได้เลยอะ ทุกวันอะ ตัวทางพวกมึงเลย แล้วอาร์ตไปไหนตอนนี้ไปอาร์ตนอนแล้วเหรอ นอนแล้วเหรอโคตรไวเลย
The inner machinations of my mind are an enigma.
<coughs> โจ้แอนิเมชันอย่างนี้อยู่ ถามโจ้สิ ครับครับ รอก่อนรอก่อนรอโจ้มาก่อนไม่เห็นโจ้มา
ผ่าน Secret Box ละ
เย้ The Secret Box บงบงบอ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 งบุ้ง
GG
เยี่ยมเยี่ยม
บาส ผ่านบองแล้ว
อ่า
บาส
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ๊อบในเรื่องที่โรงเรียนไม่เกี่ยวกับที่นี่เลยเพราะว่าที่เนี่ยคนในดินเนี่ยไม่มีใครอยู่เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนเลยบ๊อบฉะนั้นถ้าคุยถึงเรื่องโรงเรียนยังไงก็ไม่ถูกสักอันอะ บาสผ่านบล็อกแล้ว
บล็อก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 เป็นหมาแล้ว
บล็อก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 แล้วเคย อ่า เออเข้าใจเว้ยกูก็เบื่อ <laughs> มึงคิดว่ากูจะเอาสังขารมาดูตื่นเช้ามาดูมาทำงานเหรอกูจะเป็นกูกูจะเปิดคอมตอนเที่ยงเว้ยตามหลักอะแต่นี่แม่ง <laughs> เหมือนเวลามหาลัยมาปุ๊บแม่งเริ่มแต่8 โมง8 โมง